สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีข้อมูลชุดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือมันเหมือนเป็นการหยุดเวลาเพื่อมองภาพรวมของโลกณปลายปี สองพันยี่สิบห้า เลย
ครับ เป็นภาพที่ใหญ่แล้วก็ซับซ้อนมาก
ใช่ค่ะ คือประเด็นหลักเนี่ยไม่ใช่เรื่องโลกแตกอะไรแบบนั้นนะคะ แต่เป็นเรื่องที่เรียกว่าการจัดระเบียบครั้งใหญ่หรือ The Great Realignment
อืม
ที่มันเกิดขึ้นพร้อมกันหมดเลย ทั้งการเงิน เทคโนโลยี แล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์
ครับ
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ จะมาลองเชื่อมโยงจุดที่ดูเหมือนแบบไม่เกี่ยวกันเลยอะ
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
อย่างเรื่องกฎหมาย stablecoin ในสหรัฐ กับวิกฤตพลังงานสำหรับ เอ ไอ ในเท็กซัส หรือแม้แต่การที่ SWIFT ที่เป็นระบบโอนเงินรุ่นเก่า เริ่มเอาแนวคิดคล้ายๆ Ripple มาใช้
อ๋อครับ
เพื่อจะถอดรหัสว่าภาพใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะกล่องข้อมูลชุดนี้กันเลยดีกว่า
ได้เลยครับ สิ่งที่น่าสนใจมากจากข้อมูลชุดนี้นะครับ คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมัน มันเงียบมาก
เงียบเหรอคะ
ใช่ครับ แต่มันเป็นการเปลี่ยนรากฐานของระบบเลย คือไม่ได้มาแบบเสียงดังตูมตาม แต่เหมือนค่อยๆ วางโครงสร้างใหม่ทีละชิ้น ทีละชิ้น
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่แกนแรกเลยดีกว่า ที่ดูจะใหญ่แล้วก็ซับซ้อนที่สุด เรื่องการหลอมรวมของระบบการเงิน
ครับ
เหมือนสงครามระหว่างโลกการเงินเก่า หรือ TradFi กับโลกใหม่คริปโตเนี่ย มันกำลังจะจบแล้ว
แต่ไม่ได้มีใครแพ้ใครชนะ
ใช่ค่ะ แต่เป็นการกลืนกลายเข้าหากัน ที่ดิฉันเห็นในข้อมูลแล้วแบบต้องขีดเส้นใต้ไว้เลย คือเรื่องที่ ดี ที ซี ซี ได้รับจดหมาย no action จาก เอส อี ซี ให้ทำ tokenize หุ้นได้ ฟังดูเทคนิคนิดนึง แต่นี่เรื่องใหญ่มากใช่ไหมคะ
ใหญ่มากจริง ๆ ครับ ต้องอธิบายเพิ่มนิดนึงว่า ดี ที ซี ซี เนี่ยเขาเปรียบเสมือนห้องเครื่อง หรือกระดูกสันหลังของตลาดหุ้นสหรัฐเลย
อ๋อ
ทุกการซื้อขายหุ้น พันธบัตร ทุกอย่าง สุดท้ายต้องวิ่งผ่านระบบของที่นี่ ส่วน เอส อี ซี ก็คือกลตสหรัฐ
ค่ะ
การที่กลตส่งจดหมาย no action ก็เหมือนให้ไฟเขียวแบบไม่เป็นทางการว่า เอาเลยทำได้เลย เราไม่ขวาง
N
มันคือการแปลงสิทธิ์ในสินทรัพย์จริง ๆ ครับ อย่างเช่นหุ้น Apple หนึ่งตัวให้กลายเป็นโทเค็นดิจิตอลบนบล็อกเชน
อ๋อ
ข้อดีคือมันทำให้การซื้อขายโอนย้ายกรรมสิทธิ์ทำได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ต้นทุนก็ต่ำลงมาก
จากเดิมที่ต้องรอหลายวันทำการ
ถูกต้องครับ นี่คือการยกเครื่องระบบหลังบ้านของตลาดทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย
โห พอเห็นภาพเลยค่ะ แล้วในขณะที่ฝั่งตลาดหุ้นกำลังเปลี่ยน ฝั่งการโอนเงินระหว่างประเทศเองก็มีเรื่องน่าทึ่งไม่แพ้กันเลย
ใช่ครับ เป็นการเคลื่อนไหวคู่ขนานที่น่าจับตามาก
ที่ดิฉันเห็นคือ SWIFT ใช่ไหมคะ
ครับ SWIFT ที่เป็นเจ้าแห่งการโอนเงินมาหลายสิบปี ตอนนี้กำลังสร้างสิ่งที่เรียกว่า Unified Ledger
Unified Ledger
ซึ่งถ้าไปดูรายละเอียดแล้วเนี่ย หลักการมันแทบจะเอามาจาก Ripple หรือ เอ็กซ์ อาร์ พี Ledger เลย
จริงเหรอคะ
ครับ ในขณะเดียวกัน Ripple เองก็เดินหน้ากลยุทธ์ Multi-Chain คือไปเชื่อมกับบล็อกเชนอื่น ๆ มากขึ้น
แปลว่าทั้งคู่ที่เคยเป็นคู่แข่งกัน
กำลังวิ่งเข้าหาจุดเดียวกันเลยครับ คือการจ่ายเงินข้ามพรมแดนแบบทันที
ฟังดูเหมือนโครงสร้างพื้นฐานการเงินทั้งระบบกำลังถูกอัปเกรดครั้งใหญ่เลยนะคะ แล้วธนาคารแบบดั้งเดิมล่ะคะ พวกเขาหายไปไหนในภาพนี้ หรือว่ากำลังจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จากข้อมูลเนี่ยชี้ว่าธนาคารไม่ได้หายไปไหนเลย
เอาเหรอคะ
ครับ แต่กำลังจะกลายเป็นผู้เล่นหลักในบทบาทใหม่ที่สำคัญกว่าเดิมด้วยซ้ำ
อย่างไรคะ
ก็การที่ โอ โอ ซี ซี ซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลธนาคารของสหรัฐ อนุญาตให้ธนาคารทำธุรกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลได้ แล้ว ซี เอฟ ที ซี ก็ยอมรับ Bitcoin กับ Ethereum เป็นหลักประกันได้
ค่ะ
มันก็เหมือนการมอบใบอนุญาตอย่างเป็นทางการให้ธนาคารเข้ามาในสนามนี้เต็มตัว
เดี๋ยวนะคะ หมายความว่าต่อไปเราอาจจะซื้อบิตคอยน์ผ่านแอปของธนาคารที่เราใช้อยู่ได้เลยเหรอคะ เหมือนซื้อกองทุนอะไรแบบนี้
มีความเป็นไปได้สูงมากครับว่าจะเป็นแบบนั้น
แล้วพวก exchange ล่ะคะ อย่างในไทยหรือ Binance ทั่วโลกจะเป็นยังไง
บทบาทอาจจะลดลงไปครับเพราะธนาคารจะเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้เก็บรักษาสินทรัพย์หรือ custody ให้กับสถาบันใหญ่ ๆ ซึ่งความน่าเชื่อถือกับเงินทุนมันต่างกันมาก
โอเคค่ะ ภาพชัดขึ้นมาก แต่มันมีเรื่องที่ขัดแย้งกันอย่างน่าประหลาดใจนะคะ
ครับ
คือในขณะที่ข่าวเรื่องโครงสร้างพื้นฐานมันดีมากๆระดับปฏิวัติวงการเลย แต่ทำไมราคาสินทรัพย์ดิจิทัลมันนิ่งสนิทเลยล่ะคะ หรือที่เขาเรียกว่า boring price action
อืม ถ้าเราเชื่อมสิ่งนี้เข้ากับภาพใหญ่นะครับ นี่อาจจะไม่ใช่สัญญาณที่ไม่ดีเสมอไป
หรอคะ
ในมุมมองของสถาบันการเงินนี้อาจจะเป็นช่วงที่เรียกว่า silent accumulation
การสะสมของแบบเงียบ
ใช่ครับ พวกกองทุนสถาบันใหญ่ ๆ อาจจะใช้ความไม่แน่นอนของกฎระเบียบ กับความนิ่งของราคาเนี่ย เป็นเครื่องมือเขย่าให้นักลงทุนรายย่อยที่เริ่มเบื่อ เริ่มหมดความอดทน ขายของออกมา
ถูกต้องค่ะ ฟังดูเหมือนสถาบันกำลังใช้ความนิ่งของราคาเป็นประโยชน์เลยนะคะ การเคลื่อนไหวเงียบๆแบบนี้มันทำให้ดิฉันนึกถึง ภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกค่ะ ถ้าเราซูมออกมาดูเศรษฐกิจมหภาค มีเรื่องที่น่าทึ่งกว่านั้นอีก
เรื่องอะไรครับ
ข้อมูลในมือระบุว่า Stablecoin ได้กลายเป็นผู้ซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐรายใหญ่ไปแล้วแบบเงียบๆเลยค่ะ
โห
บริษัทอย่าง Tether และ Circle ตอนนี้ถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐรวมกัน มากกว่ารัฐบาลเยอรมนีหรือเกาหลีใต้อีกนะคะ
ครับ
พอไปเจอกับกฎหมาย Genius Act ที่กำลังจะผ่าน ซึ่งบังคับให้ Stablecoin ต้องมีสินทรัพย์หนุนหลังเป็นเงินสด หรือพันธบัตรสหรัฐเท่านั้น มันเลยกลายเป็นเหมือนเครื่องดูดซับหนี้สาธารณะอัตโนมัติเลย
ในจังหวะที่ธนาคารกลางต่างประเทศกำลังเทขายพอดี
ใช่เลยค่ะ
ครับ จากมุมมองนโยบายการคลังของสหรัฐมันดีมาก แต่ถ้ามองในมุมบริหารความเสี่ยง มันคือดาบสองคมที่น่ากังวลมาก
ทำไมล่ะคะ
เพราะมันสร้างความเสี่ยงที่เรียกว่า Bank Run ในรูปแบบใหม่ขึ้นมา ล่าสุด เอส แอนด์ พี เพิ่งปรับลดเครดิตของ Tether ลงเหลือระดับอ่อนแอหรือ weak
อ๋อ ที่มีข่าว
ใช่ครับ เพราะไปเจอว่าในทุนสำรองเนี่ยมีการถือสินทรัพย์เสี่ยงอย่างบิตคอยน์อยู่ด้วย นี่เป็นสัญญาณเตือนที่ชัดมาก
สถานการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมคะ ในประวัติศาสตร์
มันคล้ายกับวิกฤต Reserve Primary Fund ปี สองพันแปด อย่างน่ากลัวเลยครับ
ปี สองพันแปด ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
ตอนนั้นมันเป็นกองทุนรวมตลาดเงินที่ทุกคนเชื่อว่าปลอดภัยเหมือนเงินฝาก มูลค่าคงที่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์เสมอ แต่พอเกิดวิกฤตซับไพรม์มูลค่ามันร่วงลงต่ำกว่า หนึ่ง ดอลลาร์ หรือที่เรียกว่า breaking the buck
ค่ะ
พอข่าวนี้ออกไปเท่านั้นแหละครับ คนก็แห่ไปถอนเงินจนโกลาหล ลุกลามเป็นวิกฤตการเงินครั้งใหญ่เลย
โห
ถ้าวันหนึ่งเกิดวิกฤตความเชื่อมั่นกับ stablecoin จนคนแห่ถอนเงินพร้อม ๆ กัน มันจะบีบให้บริษัทพวกนี้ต้องเทขายพันธบัตรสหรัฐออกมาพร้อมกัน ผลกระทบอาจจะรุนแรงกว่าปี สองพันแปด หลายเท่า
เหลือเชื่อเลยนะคะว่าจุดที่อาจจะเปราะบางที่สุดของระบบการเงินโลกกลายเป็นเทคโนโลยีใหม่ แล้วความเปราะบางนี้มันเชื่อมกับภาพภูมิรัฐศาสตร์โลกยังไงบ้างคะ
การระบุว่าการส่งออกของจีนไปสหรัฐลดลงถึง สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์
โห เยอะมาก
ต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยครับ
ฟังดูเหมือนเศรษฐกิจจีนกำลังแย่เลยนะคะ
ตอนแรกอาจจะดูเป็นอย่างนั้นครับ แต่ถ้าเราพลิกเหรียญดูอีกด้าน ข้อมูลกลับชี้ว่าในเวลาเดียวกันเนี่ย จีนกลับเกินดุลการค้ากับทั่วโลก สูงสุดเป็นประวัติการณ์
อ้าว
นี่แสดงว่าเศรษฐกิจจีนไม่ได้กำลังล่มสลายครับ แต่กำลังเปลี่ยนคู่ค้าจากโลกตะวันตกไปสู่ตลาดอื่นอย่างสมบูรณ์ เช่น กลุ่ม บริกส์ นี่คือการจัดระเบียบ supply chain โลกครั้งใหม่
แล้วทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นท่ามกลางนโยบายการเงินที่ตึงตัว
ใช่ครับ ธนาคารกลาง จี โฟร์ ยังคงดึงสภาพคล่องออกจากระบบไปกว่า ห้า ล้านล้านดอลลาร์ และที่น่าจับตาคือญี่ปุ่น ที่ธนาคารกลางหรือ บี โอ เจ เตรียมจะขายกองทุน อี ที เอฟ ที่ถืออยู่มูลค่ากว่า ห้าแสนล้านดอลลาร์ออกมา นี่อาจเป็นแรงกดดันระลอกสุดท้ายต่อตลาดทุนโลกได้เลย
โอเคค่ะ พอพูดถึงโครงสร้างพื้นฐานทางการเงิน ภูมิรัฐศาสตร์ที่กำลังเปลี่ยนไป มันดูเป็นเรื่องใหญ่แต่บางทีก็ไกลตัว แต่มีข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่ชี้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ไม่แพ้กัน และกำลังจะกระทบกับเราทุกคนในเร็วๆนี้ คือเรื่องของ เอ ไอ ค่ะ
ครับ
ที่ดูเหมือนว่าจะไปต่อไม่ได้ เพราะเหตุผลง่ายๆเลยคือ ไม่มีไฟฟ้าพอใช้
ประเด็นนี้จับต้องได้และน่าตกใจมากครับ
ดิฉันไปเจอตัวเลขในข้อมูลชุดนี้มาแล้วอึ้งกันเลยค่ะ คือแค่ในรัฐเท็กซัสรัฐเดียว Data Center ที่จะสร้างเพื่อรองรับ เอ ไอ ร้องขอใช้ไฟฟ้ารวมกันสูงถึง สองร้อยยี่สิบหก กิกะวัตต์
สองร้อยยี่สิบหก กิกะวัตต์
ใช่ค่ะ
แล้วที่น่าตกใจกว่านั้นคือ ศักยภาพที่ทั้งรัฐจะจ่ายไฟให้โครงการใหม่ ๆ ได้จริง ๆ มีอยู่แค่ประมาณ เจ็ดจุดห้า กิกะวัตต์เท่านั้นเอง
โอ้ ช่องว่างมันมหาศาลมาก
ครับ และนี่คือเหตุผลที่เราเห็นข่าวว่าบริษัทใหญ่อย่าง Oracle หรือ OpenAI ต้องประกาศเลื่อนแผนงานออกไป เพราะปัญหาคอขวดด้านพลังงานนี่แหละ และมันไม่ใช่แค่เรื่องพลังงานอย่างเดียวด้วยนะครับ
ยังมีเรื่องอื่นอีกหรอคะ
มีครับ คือทรัพยากรพื้นฐานอย่างทองแดง
ทองแดง
ครับ ข้อมูลระบุว่า Data Center ขนาด หนึ่ง กิกะวัตต์ ต้องใช้ทองแดงทำสายไฟและอุปกรณ์ต่างๆ คิดเป็นมูลค่าสูงถึง หกสิบ ล้านดอลลาร์
โอ้โห
ในขณะที่โลกกำลังจะขาดแคลนทองแดงถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านตัน ในอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้า ทองแดงเป็นสิ่งที่เราเขียนโค้ดสร้างขึ้นมาได้นะครับ ต้องขุดจากเหมืองเท่านั้น
เหลือเชื่อเลยนะคะ เราพูดกันเรื่อง เอ ไอ ที่ล้ำยุคสุดๆ แต่สุดท้ายกลับมาติดปัญหาพื้นฐานที่สุดอย่างสายไฟทองแดง
และยังมีอีกอย่างครับ คือวิกฤตชิปหน่วยความจำหรือ Memory Chip
ค่ะ
ผู้ผลิตใหญ่อย่าง Samsung เอส เค Hynix Micron ตอนนี้กำลังเบนเข็มการผลิตทั้งหมดที่มี ไปให้กับชิปหน่วยความจำความเร็วสูงสำหรับเซิร์ฟเวอร์กับ เอ ไอ ซึ่งกำไรดีกว่า และกำลังทิ้งตลาดผู้บริโภคทั่วไปอย่าง พี ซี หรือมือถือไว้ข้างหลัง
เดี๋ยวนะคะ งั้นแปลว่าที่ดิฉันกำลังจะซื้อคอมใหม่หรือมือถือใหม่เร็วๆนี้ อาจจะต้องจ่ายแพงขึ้นหรือหาของยากขึ้น เพราะชิ้นส่วนมันถูกดึงไปให้โลก เอ ไอ หมดแล้วเหรอฮะ
ถูกต้องครับ ผลกระทบโดยตรงที่จะเกิดกับคนทั่วไปคือ ราคา เอส เอส ดี และ RAM สำหรับคอมพิวเตอร์และมือถือจะพุ่งสูงขึ้น และอาจขาดตลาดอย่างหนัก เพราะบริษัทยักษ์ใหญ่ด้าน เอ ไอ ยอมจ่ายไม่อั้นเพื่อแย่งชิงทรัพยากรเหล่านี้ไปก่อน
นี่คือคอขวดทางกายภาพของจริงเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
พอเห็นภาพรวมของความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดแล้ว คำถามต่อมาคือ แล้วผู้เล่นรายใหญ่ ๆ เขากำลังเคลื่อนไหวเพื่อรับมือกับโลกใหม่นี้ยังไงบ้างคะ ประเด็นแรกที่น่าสนใจมากคือ SpaceX
ครับ
ที่เตรียมจะ ไอ พี โอ ในปี สองพันยี่สิบหก ด้วยมูลค่าประเมินสูงถึง หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ นี่คงไม่ใช่แค่เรื่องจรวดแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ จากข้อมูลเชิงวิเคราะห์ นี่คือการเดินเกมที่เหนือกว่าคู่แข่งไปอีกหลายก้าวเลย
ยังไงคะ
มันคือการวางแผนสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับ เอ ไอ ในอวกาศ ผ่านดาวเทียม Starlink ครับ
ในอวกาศ
ใช่ครับ เพื่อแก้ปัญหาคอขวดด้านพลังงานและข้อมูลบนพื้นโลก โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในอวกาศซึ่งไม่มีวันหมด เป็นการสร้างความได้เปรียบที่คู่แข่งบนภาคพื้นดินตามไม่ทัน
เป็นการมองการไกลที่น่าทึ่งมากเลยค่ะ แล้วในฝั่งการเงินล่ะคะ มีการเคลื่อนไหวอะไรอีกบ้าง
ก็มีเรื่องของ Link to สามจุดศูนย์ ครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่กำลังปรับโครงสร้างครั้งใหญ่เพื่อให้การลงทุนในหุ้นนอกตลาด หรือ private equity เข้าถึงได้ง่ายขึ้นผ่านเทคโนโลยี tokenization ที่เราคุยกันไปตอนแรก
อ๋อ เรื่อง democratized finance
ถูกต้องครับ และเมื่อประกอบกับภาพรวมทั้งหมด มันก็ชัดเจนว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคแห่งกฎระเบียบ หรือ the compliance era อย่างเต็มตัว มีทั้งข่าวที่สหราชอาณาจักรเตรียมออกกฎคุมเข้มคริปโตให้เทียบเท่าสินทรัพย์ดั้งเดิมภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด แล้วก็ข่าวลือเรื่องคำสั่งพิเศษของทรัมป์เกี่ยวกับบิตคอยน์
ถ้าอย่างนั้นพอจะสังเคราะห์ภาพรวมจากทั้ง สี่ แกนนี้ได้ไหมคะว่า สุดท้ายแล้วโลกที่กำลังก่อตัวขึ้นมันมีหน้าตาเป็นอย่างไร
ได้ครับ ถ้าเราสังเคราะห์ภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมด จะเห็นว่ามันไม่ได้ชี้ไปที่การล่มสลาย แต่คือการจัดระเบียบใหม่อย่างแท้จริง
ค่ะ
และเข้าสู่ยุคของ Utility Token และ Real World Assets ที่สถาบันยอมรับ
ส่วนด้านเทคโนโลยี
การเติบโตของ เอ ไอ อาจช้ากว่าที่คาดไว้เพราะข้อจำกัดทางกายภาพ ซึ่งกลับทำให้หุ้นกลุ่มเหมืองแร่ พลังงานกลายเป็นสิ่งสำคัญขึ้นมา
และสุดท้ายด้านความเสี่ยง
ครับ อย่างที่เราคุยกัน จุดที่เปราะบางที่สุดของระบบการเงินโลกตอนนี้ อาจไม่ใช่บิตคอยน์แต่คือตลาดพันธบัตรสหรัฐ และ stablecoin ซึ่งเป็นจุดเชื่อมระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่ และถ้าเกิดวิกฤตความเชื่อมั่นขึ้นมา โดมิโนตัวแรกจะล้มลงที่นั่น
ภาพที่ได้จากการเจาะลึกข้อมูลชุดนี้คือโลกที่กำลังเปลี่ยนผ่านอย่างเงียบเชียบแต่ทรงพลังมากเลยนะคะ โครงสร้างพื้นฐานใหม่กำลังถูกสร้างขึ้น ขณะที่ข้อจำกัดทางกายภาพก็กำลังกำหนดเพดานของการเจริญเติบโต ซึ่งมันก็เชื่อมกลับไปที่ปรากฏการณ์ silent accumulation ที่เราคุยกันตอนแรกได้พอดีเลย
ใช่ครับ และถ้าจะมีข้อคิดที่สำคัญที่สุดจากข้อมูลชุดนี้ คือการให้จับตาการนิ่งของราคา ท่ามกลางข่าวดีมหาศาลเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานให้ดี
ค่ะ
เพราะมันอาจเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดของการเปลี่ยนมือครั้งประวัติศาสตร์ จากรายย่อยไปสู่สถาบัน ก่อนที่ทุกอย่างจะพร้อมใช้งานจริงในปี สองพันยี่สิบหก
เป็นบทสรุปที่ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ค่ะ
ครับ ผมอยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามปลายเปิดไว้ให้ลองไปคิดกันต่อ
เชิญเลยค่ะ
ว่าหากรากฐานของโลกการเงินกำลังถูกสร้างขึ้นใหม่ในความเงียบ เสียงของมันจะเป็นอย่างไร ในวันที่ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้ว และสวิตช์ถูกเปิดงานจริงในปี สองพันยี่สิบหก